สองสาวลาวเอื้อยน้อง มื้อนี้เจ้านายพาเข้าครัวเฮ็ดเมนูหยังเด้ มาเบิ่งนำกันเด้อจ้าทุกคน
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนนะจ๊ะ มาพบมาพ้อกับสองสาวลาวมะนาวส้มคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้มะนาวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเฮ็ดหยัง ไปเบิ่งนำกันเด้อว่าเฮาสิเฮ็ดหยัง เฮาสิเฮ็ดไปไสเด้อพี่น้อง เพราะว่าแบบงานใหญ่อยู่เนาะจ้า งานนี้ก็ได้ ไปเบิ่งนำกันว่าเจ้านายเฮาสิพาเฮาไปเฮ็ดงานหยัง พาเฮาทำกิจกรรมหยัง ไปเบิ่งนำกันเลยจ้ามื้อนี้ ไป ต้องเตรียมไว้เด้อพี่น้อง เฮ็ดข้าวต้มไปงานบุญอยู่วัด เป็นงานนั่นเฮ็ดบุญเนาะ เฮ็ดงานบุญอยู่วัดเนาะพี่น้อง เจ้านายเพิ่นสิไปเลี้ยงอันเฮ็ดงานบุญอยู่วัดเนาะ อยู่วัดอันยำหยาดเจ้านายเนาะ ก็มีปลาหมึก แล้วก็มีกุ้ง
อันนี้จักโลพี่น้อง ถ่ายพี่น้อง
จักโล
4 โล ใส่แล้ว
4 โล
3 โลจ้ะ
เฮ็ดข้าวต้มรวมเนาะ
เฮ็ดข้าวต้ม
กุ้ง หอย ปู หมึก
ตอนนี้เฮาก็มาเตรียมต้มโครงไก่เด้อจ้ะพี่น้อง ต้มโครงไก่ ต้มน้ำซุปไว้ เฮ็ดน้ำซุปข้าวต้มเนาะพี่น้อง ข้าวต้มเครื่องเด้อจ้า สิเป็นข้าวต้มเครื่อง มีหมู มีปลาหมึก มีกุ้งเนาะจ้า แบบว่าเฮ็ดไปอันทำบุญอยู่วัดเนาะจ้า กะต้องตื่นขึ้นมาเตรียมเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะน้อยนา กะไปตลาดกับเจ้านายเนาะจ้า ได้ของมาหลายเลยจ้า แล้วเพิ่นกะพากันมาเตรียมเนาะ อันล้างกุ้งล้างหยังกับเจ้านาย เตรียมเครื่องเตรียมของเนาะ
นี่คือหมักหมู เฮ็ดข้าวต้มบ่
สิเฮ็ดหมูบัดช่อ
หมูบัดช่อ หมูบัดช่อ
หมูบัดช่ออะไร เขาเจ้าเอิ้นหมูบัดช่อ
หมูบัดช่อ
คนจีนจะเอิ้นหมูบัดช่อเนาะ แต่ว่าเขาก็สิเฮ็ดเป็นลูกกลมๆแหละ เฮ็ดลูก เฮ็ดหมู
คล้ายๆลูกชิ้น คล้ายๆลูกชิ้นนะพี่น้อง ใส่ข้าวต้มเนาะ
ใส่สามเกลอเนาะ รากผักชี กระเทียม พริกไทย หมูเคิ่ง หมูโลหนึ่งกับเกือบ 2 โล โลหนึ่งกับ 8 ขีด เพราะว่าแบ่งไว้หน่อยหนึ่งเนาะ
แล้วก็มีปลาหมึก มีกุ้งเนาะ
กุ้งปลาหมึกเขาก็
มื้ออื่น
ลอกไว้ หั่นไว้เนาะ แกะไว้ แล้วก็มื้ออื่นจั่งสิลวกเนาะ พวกนั้น แต่ว่าหมูนี่เฮาหมักแล้วเฮาก็ต้องต้มเป็นก้อนไว้เลย
อุปกรณ์
เฮาก็ยกขึ้นรถแล้วก็ไปตั้งโต๊ะอยู่
อยู่วัด
อยู่วัด
มื้ออื่นเฮาต้องตื่นตี 4 เด้ มื้ออื่น
ตี 4 มาลวกกุ้ง
ลวกกุ้ง ลวกปู ลวกหอย อันนี้ขิง น้ำส้ม
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
พริกน้ำส้มเด้อจ้ะเด้อ
คั่นไปนี่ให้มันเข้า
ปอกกระทຽม
มันทั่ว แล้วก็สิสับกระเทียม สับกระเทียมแล้วก็สิเจียว เจียวเองเฮ็ดเองเบิดเนาะค่ะ แต่ว่าเฮ็ดให้พระกินก็เฮ็ดดีแน่ เจ๊เพิ่นว่าเฮ็ดดีแล้วก็เฮ็ดให้มันแซ่บ ของแพงก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดทุกมื้อ โดนๆ เฮ็ดเทื่อหนึ่ง มีโอกาสก็จั่งได้เฮ็ด
นี่ เจ๊เพิ่นเอาทุเรียนมาให้คนละพู
ไป
นี่ก็คือกระเทียมเนาะ มะนาวปอกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สิไปสับ สับแล้วก็เอาไปเจียวใส่ข้าวต้มเนาะพี่น้อง มือจนแดงแสบแสบพี่น้องเอ้ย แสบแฮงเลย แสบตาพี่น้องเอ้ย ควัน ควันแก๊ส แสบ
ไก่ตัวบ่ละออกมายัง
แสบมือนำ ผักเทียม ปอกเทียมแดงเบิดมือ ทุบกระเทียมเจียว นี่
บ่อีตัวขาวนี่ถูกปากปาก
ไหนอยู่ โอเค ทุบก่อนสิสับเด้อจ้ะ ทุบแล้วก็จั่งสับเด้อจ้า สับแล้วก็ทุบต่อพี่น้องเอ้ย ทุบไปเรื่อยๆ จ้ะ
บุญนำกันเด้อพี่น้อง
มื้ออื่นสิเฮ็ดคลิปมาบอกมาให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะจ้ะ มื้อนี้เฮาเป็นมื้อเตรียมเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อเตรียม มื้ออื่น
หมูบัดเฉาะเด้อพี่น้อง ลอยละเริ่มลอย
มื้ออื่นนี่เป็นมื้อเฮ็ดบุญถวายให้พระฉันเด้อจ้า กระเทียมเจียวเด้อจ้ะเด้อ
อื่นก็บ่เป็นวันพระเลยเนาะ นี่คือบ่อยู่
แสบมือแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย มือจนแดง กระเทียมกัด มันสอด มือบาง มันสอด มันแสบ ก็สิสับให้มันละเอียดละเอียดเด้อจ้ะพี่น้อง มันจั่งเจียวแล้วมันจั่งหอม นี่เด้อจ้ะพี่น้อง สับให้ละเอียดละเอียด สับให้ละเอียดละเอียดเด้อจ้ะ นี่ ทາງນີ້ກະຊິເປັນຕົ້ມນ້ຳຊຸບໂຄງໄກ່ເດີຈ້າ ໝໍ້ບະເລີ່ມເທິມເລີຍ ແລ້ວກະບັດຊໍເດີຈ້າເດີ ໃສ່ເຂົ້າຕົ້ມ ເຂົ້າຕົ້ມ.
ມື້ເຮົາຊິມີສາມສີ່ຢ່າງ.
ເຂົ້າຕົ້ມກຸ້ງ.
ດຽວຊິເອົາປາອອກມາ ປາມາໃສ່ນຳ. ນີ້ກໍຈະເປັນໝູທີ່ໝັກແລ້ວນະຄະພີ່ນ້ອງ. ເປັນຄອບຄົວທີ່ເຂົາເຈົ້າມັກກິນໝູໝັກແບບນີ້. ເວລາໄປຕາມຮ້ານເຂົ້າຕົ້ມເລືອດໝູ ເລືອດໝູຄືກັນ ມີ ເຂົາເຈົ້າມີໝູດົງໝູເດ້ງນະ. ລາວຄິດຮອດໝູ ຄິດຮອດໝູປັ້ນຂ້ອຍນີ້ ລາວບໍ່ມັກໝູເດ້ງ ລາວມັກໝູອັນນີ້.
ລາວມັກກິນໝູບັດຊໍ.
ໝູສາມເກີ ສາມເກີ ໝູສາມເກີ ໝູບັດຊໍເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວແຕ່ຊິເອີ້ນ ບັດຊໍ ກັບຄົນຈີນເຂົາເຈົ້າກໍຊິເອີ້ນໝູບັດຊໍ.
ເຮົາກໍຊິຕຽມໄປຈົນເຄື່ອງຄົບພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືວ່າເດິກພຸ້ນແຫຼະ ມື້ນີ້ຊິໄດ້ນອນເນາະ. ມື້ເຊົ້າເຮົາກໍຕື່ນລຸຍງານແຕ່ເຊົ້າໆ ແຕ່ຕີ 4 ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕຽມອຸປະກອນທຸກຢ່າງນີ້ ຄືຊິຍົກໄປວັດເບິດເລີຍເນາະ ຄືຊິຍົກໄປວັດ ໄປອັນເສີບອັນຖວາຍພະ ແລ້ວກໍໃຫ້ແຂກຢູ່ວັດພຸ້ນເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ສຸກແລ້ວຈ້າພີ່ນ້ອງ ສຸກແລ້ວ ສຸກແລ້ວກໍຊິຈຽວກະທຽມຕໍ່ ບັດນີ້ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ເປັນຕາແຊບບໍ່?
ກະທຽມ
ນີ້ໆໆ ເບິ່ງໃນໝໍ້ນີ້ເປັນຕາແຊບແຮງນີ້. ຕັກເຂົ້າມາ ເຂົ້າສວຍເມັດງາມໆ ນີ້ລາດລົງໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຸດແຊບ ເປັນເຂົ້າຕົ້ມຈານເດັດເລີຍ ນົວໂຄດເລີຍ ໄປ ມື້ນີ້ນ້ຳຊຸບ.
ຈຽວກະທຽມເດີຈ້າເດີ ບາດນີ້ ໃສ່ເຂົ້າຕົ້ມ.
ຈຽວເອງ ໃໝ່ໆ ມັນຫອມ. ໄຟເສັດແລ້ວ ເອົາກະທຽມລົງໄປ ແລ້ວກະເລັ່ງໄຟແຮງໄປໜຶ່ງນະຄະ ໃຫ້ມັນຄົນບົວໆໆໆ ນີ້ເນາະ ນ້ຳມັນກັບກະທຽມໃຫ້ມັນເຂົ້າ. ດຽວຖ້າເບິ່ງຕອນມັນເຫຼືອງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຕອນມັນເຫຼືອງ ຕອນມັນໄໝ້ ວ່າໄປເລີຍ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ເຫຼືອງງາມແຮງ
ຈະດູເບິດຖີບແລ້ວນີ້
ຫອມຈົນເມົາພຸ້ນແຫຼະເນາະ ເຫຼືອງງາມຄັກ
ຫອມຈົນພີ່ນ້ອງ ຜູ້ດັງໄດ້ກິນແຕ່ກະທຽມ.
ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍ ເບິ່ງດູ ຢ່າພາບ ຢ່າພາບຕີ ໃນຄວາມງາມ.
ແຕ່ມັນເຢັນມັນກໍຊິເຫຼືອງກວ່ານີ້ເນາະຄະ ເຮົາກໍຊິທອດເຜື່ອ.
ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍຕຽມຂອງເປັນທີ່ລຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະຈ້າ ມີນ້ຳຊຸບ ແລ້ວກໍມີອັນໝູບັດເຊາະເນາະ ນ້ຳຊຸບນີ້ຄືແບບນົວເປັນນົວເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍມີກຸ້ງ ມີໝູ ມີປາໝຶກ ເຮົາອັນທຳການລ້າງหั่ນລຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເຂົ້າຊ່ອງແຂງໄວ້ລຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ມື້ເຊົ້າເຮົາຕື່ນມາຕີ 4 ເຮົາກະຊິພາກັນຫຸງເຂົ້າ ຫຸງເຂົ້າເຮັດເຂົ້າຕົ້ມເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະຕຽມຂອງຍົກຂຶ້ນລົດໄປວັດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ EP ໜ້າເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ກະຊິຂໍກາບສະຫວັດດີ ຂໍຈົບຄລິບເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີຈ້າທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຮັບຟັງເດີຈ້າ. ກາບສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີຈ້າ. ບາຍບາຍຈ້າ.